ถามว่ารบกวนไหม คำศัพท์รบกวน stören นะคะ ผันตามประธานที่เป็นฉันค่ะ störe นะคะ störe ich นะคะ ฉันค่ะ ich störe ich ฉันรบกวนไหมคะ ผมรบกวนไหมครับ ถ้าเราอยากจะพูดว่าฉันขอรบกวนสักครู่ได้ไหมคะ หรือว่าผมขอรบกวนสักครู่ได้ไหมครับนะคะ รบกวนเพียงสั้นๆเนาะเออขอรบกวนเพียงสั้นๆได้ไหม รบกวนแป๊บหนึ่งประมาณนั้นนะคะ Darf ich dich kurz stören นะคะ stören ก็คือรบกวนนั่นเอง Darf ich dich kurz stören ฉันขอรบกวนเพียงสั้นๆได้ไหม รบกวนสักครู่ จำคำศัพท์ค่ะ รบกวน stören.